ทีมเพื่อนผู้พิการจากมหาลัยเชียงใหม่ครับ ดีใจด้วยครับ คุณทำได้ครับ
ก็ตอนนี้คงจะต้องขอประกาศชื่อ นะคะสำหรับคนที่จะได้เป็นตัวแทนเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะทีมละ2คนเริ่มจากทีมที่5นะคะเป็นทีมที่ทำให้เราเห็นว่า คนทุกคนในสังคม สมควรที่จะได้รับโอกาสไม่ว่าโอกาสนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงก็ตามคนหนึ่งคนต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะไม่ใช่รับอย่างเดียวเราก็ขอขอบคุณที่ทำให้เราเห็นจุดนั้นด้วยนะคะแล้วขอเชิญทั้งสองคนที่จะได้เข้าบ้านนะคะ คือ น้องปาจรีจิตรานะคะ ที่จะได้เข้าบ้านไปเดินออกมาได้เลยนะคะ แล้วฝากเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะคะที่จะไปด้วยกันคือน้องวาสนาเผ่าปัญญาค่ะ น้องจอยนะคะมา ทั้งสองคนนี้จะเป็นตัวแทนจากทีมเพื่อนผู้พิการนะคะ
รู้สึกช็อกค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยค่ะคือไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำจะมีความหมายมากขนาดนี้
ทีมต่อไปนะคะซูเปอร์กู๊ดสาเหตุที่คัดแก๊งนี้มานะคะคือว่า โปรเจกต์ที่เสนอเนี่ยสามารถไปต่อยอดได้แล้วก็ใกล้เคียงกับคอนเซปต์รายการมากที่สุดคือสามารถขยายไปในสังคมขยายไปในระดับประเทศได้เราก็เลยเลือกพวกคุณมานะคะคนแรกนะคะคุณอนุพลสิริไทยค่ะ ท่านที่สองค่ะยินดีด้วยค่ะคุณณัฐพงษ์โพเกิดค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนในทีมพวกเราสัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวดูทีวีนะเพราะว่าพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรแต่ตอนนี้จริงๆเจ้าทำได้ละแม่ เราเดี๋ยวก็จะภูมิใจไปเรื่อยๆครับในตัวจ๊อบ
สาเหตุที่เลือกทีมที่ 8 แล้วคุณตอบโจทย์ได้ทุกอย่างอย่างที่ป๊อปบอกนะฮะคุณมีการ present ที่ดีมั่นอกมั่นใจพูดจาฉาดฉานป๊อปชอบการเตรียมตัวมาดีของคุณนี่คือ2คนที่ป๊อปเลือกว่าคุณจะไปเป็นตัวแทนของทีมคุณนะครับนั่นคือ คนแรกครับ นายประนตใจดีครับ และอีกคนนะครับผม นางสาวพัสสุดาหวานแหลมครับ
ผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยพวกผมสองคนอยู่ภาคเหนือใช่ไหมครับแต่ว่าได้ไปทำที่โครงการที่จังหวัดอื่นภาคอื่น มันถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ว่าถ้ามันเป็นความดีมันไม่เหนื่อยครับ
ช่วงเวลา1 ปีนี้เราก็จะสรรหาวิธีทำความดีเรื่อยๆเนาะมาเพิ่มเรื่อยๆว่าทำความดีต้องทำยังไงมีวิธีไหนที่จะทำความดีได้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นได้รู้ว่าความดีเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงนะครับผม
เราแบบเตรียมตัวมาน้อยเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยเป็นช่วงสอบแล้วแบบหนักมากที่แบบ สุดๆแล้วก็บทนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยโอเคก็อาจจะติดตรงคำถามด้วยเนาะการตอบคำถามอะค่ะ
ทีมอื่นเขาก็ ดีมากกว่าเราครับเขาดีกว่าครับผมแล้วก็เป็นตัวแทนจากความดีของเราไป ส่งต่อครับผม
และนี่คือโฉมหน้าของน้องๆทูตความดีจากภาคเหนือนะครับช่วงหน้าเรากลับมาดูการออดิชั่นในพื้นที่ภาคกลางจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
จัดแหวนให้ดู work
ครับผม
มันจะ work ยังไง
ไอ้พวกขี้เหล้า
เมียเฮงซวย นี่ฮะเอาตังค์มาให้กูไปกินเหล้า
กินแต่เหล้า หยุดเดียวนี่
ถ้าเข้าบ้านความดีแล้วจะเลือก2คน เหรอ พี่อ้อมคิดว่าณตรงนี้ใครเหมาะสมและใครหล่อสุดครับ
จะในออกเป็นเลือดอะ
ดวงตาสวรรค์จันทร์อังคาร 20:30 น.
ร่วมสร้างสรรค์ความดีโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บานาน่าแฟมิลี่พาร์ค บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด
เรามาชมกันต่อนะครับกับรายการ D Ambassador ทูตความดีแห่งประเทศไทยครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการออดิชั่นในพื้นที่ภาคกลางนะครับจะสนุกสนานขนาดไหนที่หอประชุมคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปชมกันเลยครับ
โปรเจกต์ของเราคือการทำฝายครับทำฝายเพื่อพ่อครับ
ถ้าเป็นความมั่นใจแล้วก็ทีมพวกเรามีเต็มเปี่ยมครับด้วยใจของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ
เราเลือกที่จะแตกต่างค่ะ
แต่ไม่แตกแยกค่ะ
ลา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 เราลองเรียนโลกด้วยกันดีไหม
พวกเรากลุ่ม 7CG ทำดีตลอด 24 ชั่วโมงดี รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม 7CG ครับ
ครับ
โอเคครับภาพที่เราได้เห็นกันเมื่อกี้นะฮะ ทุกคนในสังคมไทยจะเรียกเขาว่าเด็กแว้น
วันนี้เรามีโครงการดีๆมาคือ จัดแว้นให้ดู work
ครับผม
มันจะ work ยังไง แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าพ่อค้าขายของเนี่ยเขาจะเคยเป็นอดีตเด็กแว้นมาก่อน เราจะสร้างอาชีพให้เด็กแว้น โดยที่ให้เขาเนี่ยมาขายของตรงนี้
สงสัยนิดนึงว่าแล้วหนูจะไปเปลี่ยนแว้นยังไง เพราะขนาดแว้นเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ฟังตำรวจก็ไม่ฟัง แล้วเราเป็นใครเราจะไปเปลี่ยนจิตใจของแว้นได้ยังไง แล้วบางทีแว้นอาจจะไม่ได้ยินเพราะมัวแต่แว้นนึกออกมาหูดับ หูนางแว้นดับอย่างนี้
ตอนนี้พวกเรามีเครือข่ายที่อาจารย์เขาได้เปิดใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มเจาะจากกลุ่มพวกนี้ก่อน
แล้วพอเปิดกลุ่มแว้นได้เนี่ยแล้วเราจะใช้กลุ่มแว้นเองพัฒนากลุ่มที่กลุ่มที่เรายังไปไม่ถึงอย่างนั้นปะคะ
ใช่ครับ เป็นการบอกต่อครับ mouth to mouth ครับ
แล้วทีนี้เราเปลี่ยนแปลงกลุ่มแว้นได้แล้ว
ครับผม
แล้วเราจะทิ้งสกอยเอาไว้ให้โดยปราศจาก <laughs> ไว้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเป็นปัญหาอีกเราฝากเอาไว้ให้ดูแลเขาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็น concept ที่แบบแหวกแนวแล้วก็คือสามารถที่จะต่อยอดได้ทำได้จริง แล้วก็บุคลิกภาพ วิธีการ present ก็แซ่บคือแบบสนุกมากเงี้ยค่ะ
จากภาพนะครับที่เห็นนะครับคือกิจกรรมของพวกเราต่างๆ มากมายนะครับ ที่พวกเรานะครับได้ทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับช่วยกันแพ็คของนะครับบริจาคของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอีกทั้งนะครับตามเทศกาลต่างๆ เราก็ทำไม่มีวันหยุดนะครับนี่คือกิจกรรมดีๆที่พวกเราได้ทำมานะครับจะเห็นได้ว่ากิจกรรมมากมายตรงนี้สรรสร้างสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยของเราโดยเฉพาะ
ถ้าสมมุติว่าได้เข้าบ้านความดีต้องเลือก2คน ทีมนี้จะเลือกใคร
ถ้าเข้าบ้านความดีแล้วจะเลือก2คนเหรอ
ห้ามตอบว่าไปทั้งทีม
พี่อ้อมครับพี่อ้อมคิดว่าณตรงนี้ใครเหมาะสมและใครหล่อสุดครับ
งั้นไม่ต้องไปสักคนละค่ะ
เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างไรนั้น ไม่สำคัญ จงอย่าโหยหาที่จะเปลี่ยนแปลงระบบ แต่จงโหยหาที่จะเปลี่ยนแปลงปัญญา จงอย่าโหยหาที่จะโทษผู้อื่น แต่จงโหยหาที่จะโทษตนเองว่าผิด
การทำความดีเนี่ยคิดว่าทำจากเรื่องใกล้ๆตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็น่าจะมีประสิทธิภาพอะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาเรื่องหนังมาทำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็น่าจะเหมาะสมกับพวกเราที่สุดด้วยครับ
แล้วมนุษย์ตัวเล็กๆ 5 คนก็ได้รวมตัวกันเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเราได้เริ่มทำภาพยนตร์เพื่อถ่ายทอดความดีเรื่องแรก ในชื่อว่าอัญมณี